บ่เห็นเลยครับบ่มีหยังเลย บ่ขยับเลย บ่ขยับเลย บ่มีครับเดี๋ยวเราได้ เหยียบเลย นั่น <laughs> ว่าแต่สีบ่มีครับพี่น้องครับแล่นใส่ล้อรถเลย โอ้ยักษ์ใหญ่เลย <laughs> แนมเห็นบ่ครับเมื่อกี้ครับ ตัวนี้ยักษ์ใหญ่นะครับเนาะใหญ่เลยไปโจโซ่มึงแน่โซ่ไงเด้อ จะมาหางโซ่เบิ่งใหญ่เลย โอ้โหแบบว่าบ่มีต้นเขาวิ่งขยับเลยไปโจโซ่ไงเด้อ ใหญ่แห้งยักษ์แห้ง นี่ต้นใหญ่แห้งครับแล้วหนูตัวผู้ครับ ยักษ์ใหญ่เลย
แสดงว่าถือว่าเหนียวแห้งในรถเกี่ยวเหยียบมันเฉยเลย
<laughs> แล้วเกี่ยวเหยียบใส่ก่อนเฟืองเด้ ตับแตก
หลังบ่หัก
ตับแตกเบิดบ่ยังนะ เน้นว่าครับเมื่อกี้มันแล่นกลับครับมันออกมาพอหมองแกงแล้วแล่นกลับ แล่นใส่ล้อรถเลย <laughs>
ใช่เลย